ปุย JPP สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมตลาดนัด เช้าวันศุกร์ นะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ โดยสไตล์จุกพาชมผ่านไปครับมาปางนะครับผักปลอดสารพิษ พิษ <laughs> นะฮะ อะไรบ้างล่ะเนี่ยนะครับเอาไปดูกันนะครับ แต่ละมุมมองมีอะไรหลากหลายนี่ขนมปังใช่ไหม นะฮะ ขนมปังหรือขนมขนมปังใช่ไหมเรียกไม่ถูกอีกแล้วนะครับ แก่แล้วแก่เลยนะฮะสับปะรดนะครับห้วยมุ่น ก็มีนะฮะ ลูกละสามสิบเลยนะ อะโวคาโดนะครับแคนตาลูปแตงโม กล้วยน้ำว้า นะครับ อันนี้อะไรโอทุเรียนนะครับ กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม มะม่วง นะครับ มะปราง อันนี้ ของทอดนะครับ ปลา แดดเดียวทอด อันนี้ก็ผัก นานาชนิด อันนี้อะไรล่ะ แกงถุงแอบหมูข้าวเหนียว หมูปิ้งข้าวสวย นี่อะไรวะเนี่ยหมดไปแล้วขายดีจัง อันนี้ก็ น้ำพริก นะครับน้ำพริกสดน้ำพริกแห้งข้าวเหนียว แกงถุง นี่ก็ผักนี่ก็ข้าวสาร ข้าวสารนะครับ แล้วนี่ก็อะไรเอ่ย แกงถุงแกงทางใต้นะครับ หัวกิ้งอะไรพวกนั้นนะฮะ <coughs> น้ำสมุนไพร น่าจะเป็น กอไก่ชอช้างอะนะ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง จัดไปนะครับ ทั้งถุงทั้งกล่อง อันนี้อะไรยำแหนมยำ ยำแหนมใช่ไหม ยำอะไรนะยำแหนมคุกเหรออันนี้ผัดไทย นะครับ อันนี้ น้ำพริกผักต้มแกงถุง อ่าชะข้าวอะไรนะ ชะอมทอดอะไรนะ แกง แกงส้มชะอมแกงส้มชะอมทอดใช่ไหม นี่ก็ม้วนทองกะทิ นะฮะอันนี้ก็ขนม กะหรี่ปั๊บอะไรนะ อันนี้ก็เป็น แกงปักใต้นะครับ มีหลากหลาย ให้เลือกชมนะครับก็ คนนี้เขาก็มาจากภาคใต้นะครับผมจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรนะฮะอันนี้ก็ปลาส้ม ครับนี่ก็เป็น อะไรนะ เรียกชื่อไม่ถูกอีกนะครับ มานี่ก็ ข้าวกล่อง น้ำพริกผักต้มขอบคุณทุกท่านนะครับกับปุย JPP ในคลิปนี้ครับผม